สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเรียนออนไลน์ By ครูกล้วยครับในคลิปนี้นะครับเป็นรายวิชานาฏศิลป์นะครับวันนี้เราจะมาฝึกปฏิบัติภาษาท่า นะครับจริงๆแล้วภาษาท่านั้นเราได้เรียนกันมาแล้วนะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนนั้นตั้งใจดูตั้งใจชมนะครับเพราะว่าวันนี้ในท้ายคลิปแล้วก็จะให้นักเรียน ถ่ายภาพ วิธีการทำภาษาท่าท่าใดท่าหนึ่ง นะครับเดี๋ยวคุณครูจะบอกแล้วกันว่าเมื่อเรียนจบคลิปแล้วนักเรียนต้องทำอะไรมาส่งคุณครูแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ นักเรียนไม่ต้องพะวงแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านไม่ต้องพะวงนะครับว่ามันจะยาก หรือไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาสอนนักเรียนนะครับเพียงแต่ว่าให้นักเรียนนั้นได้ดูได้ศึกษาได้ผ่านตา นะครับไม่จำเป็นต้องทำในวันนั้นนะครับทำอีกวันหนึ่งก็ได้ทำตอนไหนก็ได้นะครับแต่ว่าอยากให้ทำแล้วก็ส่งมาจริงๆนะครับเป็นการบ้านให้ส่งกลับมานะครับเพราะว่า เรามาเรียนโรงเรียนเราก็ต้องทำปฏิบัติภาษาท่านี้เหมือนกันนะครับก่อนอื่นนะครับในสัปดาห์ก่อน นะครับในสัปดาห์ก่อนเราได้เรียนรู้ในเรื่องของ วิชาดนตรีในการทำใบงานนะครับมันจะเป็นป .1 ป .2 ป .3 นะครับป .1 ก็จะเป็นในเรื่องของการร้องเพลงชาตินะครับ เพลงสรรเสริญพระบารมีป .2 แล้วก็เพลงประจำโรงเรียนนะครับของป .3 นะครับจะเป็นการทบทวนความรู้ด้วยในการทำใบงาน นะครับ ผู้ปกครองไม่ต้องพะวงนักเรียนไม่ต้องพะวงนะครับว่ามันจะยากจะง่ายจะส่งไม่ส่งไม่เป็นไรหรือจะไม่มีเวลาทำก็ตามเพียงให้ดูก่อน นะครับแล้วก็ศึกษาตามกันไปด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะเป็นการ ศึกษาและปฏิบัติตามด้วยในเรื่องของภาษาท่าครับภาษาท่าคืออะไรภาษาท่าคืออะไรนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับภาษาท่าคือนักเรียนตามภาพเลยนะครับสังเกตว่ามีคนทำอย่างนี้อยู่ อย่างนี้คือ ท่าตามภาษาท่าคือท่ารัก ภาษาท่าหมายถึงนะครับ ทางนาฏศิลป์ก็คือการ ใช้อากัปกิริยา นะครับทางอวัยวะทางร่างกายแทนคำพูด นะครับแทนคำพูด นะครับเพื่อสื่อให้ถึง อารมณ์แล้วก็ความหมายต่างๆนะครับการสื่อความหมายโดยการที่เราไม่ใช้คำพูดโดยใช้อวัยวะร่างกายนี่คือความหมายของภาษาท่า นะครับง่ายๆเลย นะครับวันนี้เราจะศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ตั้งใจดูแล้วก็จะมีการบ้านให้นักเรียนดูด้วยนะครับว่านักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างโอเคพร้อมกันหรือยังครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ ภาษาท่า นะครับภาษาท่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปลองชมพร้อมๆกัน นะครับ พร้อมกันยังเอ่ย สักครู่นะครับ ถ้าสมมุติ เสียงข้างนอกดังไปก็เพราะว่าบ้านของคุณครูก็พอดี เขามาทำท่อนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันแล้วกันนะครับว่าภาษาท่านั้นมีท่าอะไรบ้างนักเรียนตั้งใจดูนะครับท่านเรียนทำท่าไหนได้ลองจำดูโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาษาท่าพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคภาษาท่าแรกนะครับก็ เรียกว่า ท่าตัวเราหรือตัวฉันนะครับสังเกตนะครับก็จะมีนี่เลย ตัวพระและตัวนางตัวพระคือหมายถึงผู้ชายนะครับ ส่วนตัวนางก็จะเป็นผู้หญิง นะผู้ชายดูฝั่งนี้เลยตัวพระนะครับส่วนผู้หญิงดูที่ตัวนาง นะครับ ดูที่ตัวนางไงนะ ตัวพระคือผู้ชายตัวนางคือผู้หญิงนะครับนักเรียนก็ดูตามประกอบกันได้เลยนะครับ ดูตามประกอบนะครับนี่คือท่าตัวเราหรือตัวฉันดูอากัปกิริยานะครับดูทั้งมือดูทั้งขานะครับและลองศึกษาไปพร้อมๆกันนี่คือท่าตัวเรานะครับแบ่งเป็นตัวพระและตัวนางคือผู้ชายและผู้หญิงนะครับ โอเค เราดูไปเรื่อยๆนะครับท่าต่อไปเป็นท่าเธอ ท่าเธอก็คือใช้นิ้วชี้ออกไป นะครับ นี่คือท่าเธอ ดูให้เข้าใจก่อนนะครับถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนกรอแล้วหยุดก่อนแล้วลองศึกษากันนะครับนี่คือท่าเธอ ต่อไปเลยครับ ต่อไปคือท่าไป นะครับท่าไปเป็นตัวพระและตัวนาง นะครับจะเป็นผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ใครเป็นผู้ชายดูฝั่งนี้ครับใครเป็นผู้หญิงดูฝั่งนี้เลยโอเคครับต่อไปเลยครับ ท่ามานะครับนี่คือท่ามานะครับ ลองศึกษาก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวลองย้อนกลับมาดูกรอแบบช้าๆชัดๆได้นะครับ โอเคต่อไปเลยครับ ท่ารักครับท่ารักอย่าลืมนะครับฝั่งนี้เป็นผู้ชายฝั่งนี้เป็นผู้หญิง โอเคนะครับต่อไปเลยนะครับ ท่ามอง ครับดูจากเท้าต่อไปเลยครับท่าโกรธย้ำ ครูสอนมานิดนึงแป๊บนึงท่ามองครับท่ามอง นะครับสังเกตดีๆนะครับว่าตัวพระ นะครับขาเท้าก็จะแยกตัวนางเท้าก็จะชิดนะครับลองดูต่อเลยนะครับเป็นท่ามองต่อไปท่าโกรธ ท่าโกรธสังเกตง่ายๆครับตัวพระ นะครับขาหรือเท้าจะแยก ส่วนตัวนางเท้าจะชิดกันนะครับ โอเคครับไปดูไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าดีใจ นะครับท่าดีใจ ท่าปฏิเสธ ต่อไปครับท่าเสียใจ ท่าอาย โอเคเดี๋ยวเราไปลองย้อนกลับไปดูใหม่นะครับโอเคนะครับ ระหว่างตัวพระและตัวนางตัวพระก็คือผู้ชายนะครับส่วนตัวนางก็จะเป็นผู้หญิง ใครเป็นผู้ชายก็ดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เลยนะ ฝั่งนี้ได้เลยนะฝั่งนี้ฝั่งนี้นะแล้วก็ผู้หญิงก็ดูฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนถ่ายรูป ให้นักเรียนปฏิบัติท่าภาษาท่าท่าใดท่าหนึ่งก็ได้ ท่าใดท่าหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูใหม่ครับไปกันเลยนี่คือท่าตัวฉันหรือตัวเรานะครับ ระหว่างตัวพระและตัวนาง ดูไปเรื่อยๆครับ นี่คือท่าเธอท่าไป ท่ามา ท่ารัก ท่ามอง นะครับท่าโกรธ ท่าดีใจ ท่าปฏิเสธ ท่าเสียใจครับ ท่าอายอันนั้นก็สังเกตว่า ท่าแต่ละท่านะครับเราจะใช้แทนคำพูดทั้งหมดเลยนะครับเป็นภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะครับโดยใช้อวัยวะของร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นส่วนมือส่วนเท้าส่วนเข่า นะครับโอเคคราวนี้ คุณจะให้ดูว่าการนำท่าทางภาษาท่ามารวมกันเป็นประโยค จะทำอย่างไรเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเราจะนำท่าต่างๆมารวมกันเป็นประโยค เป็นภาษาท่าเป็นยังไงบ้างเราลองไปดูกันนะครับ ท่าแรกคือฉันรักเธอคราวนี้เราจะเอาท่ามารวมกันนะครับเอาท่ามารวมกันเป็นประโยคครับเราจะตีบทโดยใช้ภาษาท่าฉันรักเธอครับลองดูครับ รักเธอ เข้าใจไหมครับเดี๋ยวให้ดูใหม่ทีให้ดูใหม่ทีหนึ่ง เดี๋ยวดูใหม่ทีนะครับแป๊บหนึ่งนะ ฉันรักเธอเดี๋ยวครูขออนุญาตย้ายก่อน โอเคครับ ลองดูอีกทีนะครับว่า ถ้ารวมกันมาเป็นประโยคแล้วทำยังไงลองดูนะครับถ้าเป็นประโยคแล้วจะทำยังไง โอเคเริ่มครับไปครับ คราวนี้เป็นการตีบทโดยใช้ภาษาท่าฉันรักเธอครับลองดูครับ ฉันรักเธอ โอเคพอเข้าใจยังครับนักเรียน ท่าต่อไปครับเป็นการตีบทโดยใช้ภาษาท่านะครับฉันดีใจ ที่ได้รักเธอ ฉัน ดีใจ ดีใจ ที่ได้รัก เธอชี้ออกไป ท่าที่สองนะครับการตีบทโดยใช้ภาษาท่าคือฉันดีใจที่ได้รักเธอต่อไปเลยครับ เธอทำให้ฉันโกรธจนต้องเสียใจดูท่านะครับดูท่านะครับ สีหน้าต้องออกด้วยนะครับสีหน้าออก เรียบร้อยครับท่านต่อไปครับฉันโกรธแล้วจะไปไหนก็ไปเถอะไม่ต้องมายุ่งกับฉัน นี่เป็นภาษาท่านะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของภาษาท่านะครับภาษาท่าต่างๆนะครับ สักครู่นะครับ โอเควันนี้นะครับเราได้เรียนรู้ในเรื่องของ ภาษาท่า นะครับวันนี้มีการบ้านด้วยการบ้านคือจะให้ นักเรียน นะครับจากที่นักเรียนได้ดูคลิปไปแล้วนะครับก็จะมีภาพนิ่ง ในเรื่องของภาษาท่าต่างๆนะครับว่าตัวเราอายโกรธท่าไปท่ามาหรือเป็นท่านำเป็นประโยคนะครับการตีบทในของภาษาท่านะครับการบ้านวันนี้นะครับการบ้านวันนี้ ให้นักเรียนนะครับ ถ่ายคลิปตัวเองหรือถ่ายเป็นภาพนิ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูจะเป็นคลิปรวมนะครับป.1 ถึงป.6 ยาวเลยนะครับ นักเรียนมีความสามารถแบบไหนลองถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับเช่นนักเรียนจะ คิดว่านักเรียนทำท่ารักได้นักเรียนก็ทำท่ารัก นะครับระหว่างตัวพระและตัวนาง นะครับระหว่างตัวพระและตัวนาง ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งมาใต้โพสต์ แล้วระบุด้วยนะครับว่าคือท่าอะไรภาษาท่าคือท่าอะไร นะครับหรือ นักเรียนจะ แสดงท่าเป็นประโยคเลยเป็นการตีบทเหมือนคลิปวิดีโอที่ช่วงท้ายนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่แบบว่า เป็นการนำท่ามาประกอบกันจนเป็นประโยคเป็นการตีนะครับบทความ นะครับมี2อย่างนะครับคือให้ฟังดีนะครับให้นักเรียน เลือกระหว่างภาษาท่าท่าใดท่าหนึ่งแล้วถ่ายรูปทำท่านะครับ ทำท่าแล้วถ่ายรูปแล้วระบุมาด้วยว่านักเรียนทำท่าอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือเป็นวิดีโอนะครับส่งมาใต้คลิป และระบุด้วยนะครับว่าท่าที่นักเรียนทำนั้นคือภาษาท่าอะไรบ้าง นะครับผู้ปกครองครับไม่ต้องพะวงนะครับว่านักเรียนจะทำไม่ได้คุณครูไม่ได้หวังว่านักเรียนต้องทำสวยขอให้นักเรียนได้ทำได้ดูได้ศึกษาได้ให้มีความรู้ที่มันผ่านตา นะครับไม่ต้องพะวงว่านักเรียนจะไม่ได้คะแนนเยอะเราไม่ได้มีการประเมินขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องซีเรียสย้ำอีกทีว่าไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของการส่งงานนะครับเพราะว่าตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการออกมาแล้วว่า ไม่อยากให้นักเรียนประเมินเป็นขั้นความรู้แต่ว่าให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมบ้างนะครับดีกว่าไม่ได้เรียนอะไรเลยนะครับย้ำนะครับคือเมื่อนักเรียนหรือผู้ปกครองดูคลิปนี้จบแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำวันนี้เลยทำอีกวันหนึ่งก็ได้ศึกษาก่อนนะครับการบ้านครับย้ำอีกหนึ่งครั้งการบ้าน ครับให้นักเรียน ดูภาษาท่าแล้วเลือกมาหนึ่ง ท่า ถ่ายรูป ทำท่าทางให้เหมือนเขานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพระ หรือตัวนางถ้าเป็นผู้ชายเป็นตัวพระนะครับถ้าเป็นผู้หญิงคือจะเป็นตัวนาง ถ่ายรูปส่งมาใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ระบุด้วยว่าเป็นท่าอะไรหรือถ้านักเรียนมีความสามารถจริงๆ ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ เป็นประโยคคำมาหรือนักเรียนจะเรียงใหม่ก็ได้ นะครับส่งมาใต้คลิป นะครับส่งมาใต้คลิปเลยคุณครูรอคลิปนักเรียนอยู่นะครับ ไม่ต้องพะวงเลย โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใน คลิปต่อไปนะครับเรียนออนไลน์ by ครูกล้วยครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย